สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะที่ INSIDE YouTube วันนี้เราจะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่ทำการไลฟ์สดโดยไม่ถึง 1,000 Subscriber วันก่อนก็บอกไปแล้วเนาะ แต่วันนี้จะมาบอกอีกทีหนึ่งนะคะ พิเศษนิดนึงสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะ มาไม่นานมากนะคะ ก็จะมาพูดถึงแอปพลิเคชันต่างๆที่ เดี๋ยวมาโอเค มาดูเนาะ ช่วงนี้หลายคนที่ sub ยังไม่ถึง 1,000 เนาะ ก็ไม่รู้จะไลฟ์เป็นไงนะคะ เดี๋ยวเราบอกเลย เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะ ก็จะเป็น OBS นะคะ แอปนี้ซึ่งสามารถใช้ได้ในคอมนะคะ แต่ว่าเป็น layer ได้ด้วย แต่ทีเนี้ยหลายคนมองหาที่เป็นมือถือใช่ไหม เดี๋ยวเรามาแนะนำ Who's that?
What's going on in Bangkok?
Oh, I don't know นะคะ คุยกับลูกสาวไปด้วย <laughs> OBS หรือว่า Streamlab นะคะ เดี๋ยวเขียนให้นะคะ Streamlab นะคะ แบบนี้นะคะ search ได้เลยปุ๊บปุ๊บหายไปไหน โอเค Streamlab นะคะ อันนี้ก็หนึ่งแอปพลิเคชันนะคะ ที่อยากจะแนะนำแล้วมันจะมีอย่างอื่นด้วย เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกัน มาดูนะคะว่าวันนี้เราคุยกันได้กี่แอปพลิเคชันนะคะ ที่ไลฟ์ไม่ถึง 1,000 subscribe อันนี้สตาร์บอกไปก่อนแล้วคุณก็ไปโหลดมาก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าทำไม่ได้ยังไงนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาแบบต้องจับมือสอนจับมือทำอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะหลายขั้นตอนเราจะบอกว่าแอปไหนที่มันใช้งานได้ง่ายๆนะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่าง Prism แอป Prism ก็ใช้งานง่ายนะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนให้ดูใช้งานง่ายมากนะคะ อันนี้เรามีตัว S ก่อน เขียนผิด <laughs> โอเค อันนี้นะคะโหลดมาแล้วก็ใช้แอปนี้ใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ หลายคนถามเข้ามาทั้งในแฟนเพจที่อยู่ใน Facebook ด้วย แล้วก็ในข้อความที่มีคนอยากรู้เนาะ อันนี้ก็คือช่อง INSIDE YouTube มี sub แค่ประมาณยังไม่ถึง 100 subscriber แต่ว่าเรามีหลายช่อง แล้วช่องที่มันผ่านแล้ว เราก็มีประสบการณ์จากตรงนั้นมาเล่าให้ทุกคนฟังนั่นเองนะคะ แอป Prism คุณเห็นไหมก็หน้าตาจะเป็นประมาณนี้เนาะ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาแนะนำแอปอื่นด้วยนะคะ ก็ Camera Free ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ Camera Free แบบนี้เนาะ นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกเดี๋ยวสตาร์ดูให้นะคะสำหรับคนที่ใช้ iPhone ก็สามารถใช้ได้ที่ Wirecast นะคะ Wirecast ก็ใช้ได้เลย Wirecast สามารถที่จะ support iPhone iPad Apple ต่างๆนะคะ แล้วก็อีกแอปพลิเคชันหนึ่งก็คือ StreamYard แต่อันอื่นเราจะมาแนะนำก่อนจะไป StreamYard เราแนะนำแอปมือถือกันก่อนนะคะ ชื่อว่า Tango อันนี้ Tango ก็ live stream ได้เช่นเดียวกันนะคะ เป็น Tango แล้วมีต่อท้ายด้วย Live Video Broadcast นะคะ เขียนว่า Tango Live ก็ได้นะคะ มันก็จะขึ้นมาเลย โอเค เดี๋ยวให้ดู Tango Live แบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย ถ้าใครมาดูย้อนหลังก็จะเห็นว่าแอปที่สตาร์ให้ไปนะคะ ก็จะมีประโยชน์แล้วก็สามารถที่จะ Tango เนี่ยจริงๆแล้วมีรีวิวค่อนข้างดีเลยนะคะ เกือบ 5 ดาวเลยทีเดียวนะคะ ส่วน Live Stream เองนะคะ มีคนดาวน์โหลด จริงๆ เชื่อไหมว่าแอป Tango Live Studio Broadcast Live Video เนี่ย คือมีคนโหลดมากกว่า 100 ล้านคนเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นแล้วมันต้องใช้ได้แน่เลยนะคะ ใช้ได้ดีไม่ใช่ใช้ได้แน่นะคะ ใช้ได้ดีนะคะ แล้วก็มี Live Stream ซึ่งอันนี้ มีคนไม่ได้โหลดเยอะมากนะคะ มันเคยโหลดมาแล้ว แต่ว่ามันต้องอัปเดตอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะเขียนไว้ให้นะคะ เป็นแอป Live Stream ซึ่ง ก็จะ ประมาณนี้ นะคะ Live Stream ถ้าทุกคนมาเห็นจะแบบได้หาเจอง่ายๆเนาะ ก็จะ เป็นอีกแอปพลิเคชันหนึ่ง แต่มันออกมาได้สักพักแล้วแหละ มันไม่ได้มีวิวที่ดีเยอะมาก แต่ก็เป็น option อีก option หนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพูดถึง มันมีหลายอันมากนะ ที่เป็นแพลตฟอร์มที่ 3 เราสามารถมาไลฟ์ได้เนี่ย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาคุยเรื่อง การ stream เพลงหรือว่า stream เกมนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน stream เพลง stream เกม ไว้พรุ่งนี้แล้วกันนะคะ จะได้แบบง่ายๆ แล้วก็มีคลิปวิดีโอมาให้ในช่องด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะทำ คลิปสอนตัดต่อแต่เป็นภาษาอังกฤษในแฟนเพจ Inside YouTube ใน Facebook นะคะ แล้วก็ มี ในนี้ก็จะมีคอร์สเป็นคอร์ส 20 คลิปวิดีโอนะคะ ก็เดี๋ยวจะแจ้งราคาอีกทีหนึ่งนะคะ เรามาดูกัน อันนี้ก็เป็น Mango Live <laughs> Mango Live เมื่อกี้ Tango แล้วมันก็จะมี Mango Live ด้วยนะคะ Mango Live เขียนแบบนี้ หลายคนถามเข้ามาเดือนที่แล้วก็มีคนถามเข้ามาเยอะเกี่ยวกับการไลฟ์ไม่ถึง1,000 ซับนะคะ แต่ถ้าไลฟ์แล้วมันอย่าง Prism เนี้ยถ้าไลฟ์แล้วมันไม่ได้พูดอะไรเยอะแยะนะคะ YouTube ก็จะดึงคลิปของคุณออกแบบง่ายๆนั่นเองนะคะ ถ้ามันไม่มีประโยชน์อะไรมากนะคะ จริงๆแล้วแอปทุกแอปนะคะ มันมีข้อดีและข้อเสีย โอเค วันนี้ก็คุยเรื่องแอปพลิเคชันในการไลฟ์สดนะคะ You Live Game อันนี้เป็น Gaming New ก็ดีเช่นเดียวกันนะคะ แล้วเดี๋ยววันหลังเอามี Cam Stream ด้วยนะคะ Cam Stream ก็ดีนะคะ Cam Stream Live Camera Streaming นะคะ ก็เดี๋ยวเขียนให้ดูนะคะ อันนี้ Cam Stream นะคะ ก็แอปพวกนี้สามารถที่จะเอามาไลฟ์ได้นะคะ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> นะคะ ก็จะประมาณนี้เอามาไลฟ์สดบนมือถือได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่มีแอปพวกนี้แล้วยังไม่ถึง 1,000 ซับ คุณก็สามารถไลฟ์ได้ แต่ต้องไลฟ์ในแล็ปท็อปนะคะ หรือไม่ก็ในคอมพิวเตอร์อะไรอย่างนี้นะคะ ในแบบว่า whole PC เลยเนาะ โอเค นี่ก็ไปแล้วนะคะ อันนี้ก็มาบอกเรื่องราวเกี่ยวกับการไลฟ์สดนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วันหลังที่จะมาพูดถึงเรื่องราวการทำ YouTube Live Stream นะคะ โอเค อันนี้ก็คือแอปที่แนะนำนะคะ เป็นแอป YouTube Live Streaming App นั่นเองนะคะ ใช้ไม่เฉพาะบน YouTube เท่านั้นนะคะ ยังใช้บนแพลตฟอร์มของ Twitch แล้วก็ของ Facebook ได้อีกด้วยนะคะ โอเค ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ บาย